สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอพระยืนอีกแล้วนะฮะในพื้นที่
อำเภอเมืองครับอาจารย์
อำเภอเมือง
ครับขึ้นอำเภอเมืองครับ
ผมอยู่กับเฮียโร่นะครับเฮียโร่ท่านปลูกท่าน ในพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
27 ไร่กว่าครับ
27 ไร่กว่า แล้วก็ขุดเป็นร่องน้ำนะฮะแล้วก็ปลูก ต้นโคโค่นัทนะมะพร้าวนะปลูกไปแล้วประมาณกี่ต้นครับ
ปลูกไปประมาณ900ต้นครับ
900 ต้นแล้วก็อัดน้ำลงคลองไส้ไก่ร่องน้ำเนี่ยใช้บาดาลอยู่ 3 จุดเลย
ครับ
นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยครับก็จะมีน้ำเหลือเฟือแหละแปลงนี้ฮะถ้าเกิดว่ามะพร้าวโตขึ้นเนี่ยเราก็จะตัด ลงร่องเลยใช่ไหมครับแล้วก็ ทอยขึ้นมาที่ลงที่เราเตรียมไว้นะครับก็วางแผนได้อย่างดีนะครับแล้วก็จะมีส่วนของบ้านสวน ที่จะปลูกช่วงนี้นะครับแล้วก็มี บ่อน้ำแห่งนี้นะครับแล้วก็ผมแอบเห็นว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วด้วยนะครับใส่ปุ๋ยที่ต้นมะพร้าวทุกต้นเลยแล้วใส่เยอะมากครับเป็นปุ๋ยผลไม้สดมันคืออะไรครับอาจารย์
มันคือของที่ของผมเองที่ขายอยู่ที่ตลาด
อ๋อยังมีอาชีพขาย
มีอาชีพขายของเป็นหลักครับ
ครับ
ผมเป็นพ่อค้าขายของอยู่ที่ตลาดขอนแก่นตลาดเจริญศรีครับ
อ๋อ ฮะ ส่งออกด้วยไหม
ส่งผมเป็นส่งตามต่างจังหวัดต่างจังหวัดแบบนี้ครับ
ครับ แล้วของช่วงนี้มันเหลือเยอะหรือว่าตั้งใจเอามา
มันก็ช่วงนี้มันเหลือเยอะครับเราต้องซื้อมาช่วยลูกสวน
อ๋อ
เรายอมขาดทุนให้ลูกสวนมีค่าน้ำปลา
เขาจะอยู่ได้กับเรา
ครับ
โอ้ดีมากเลยเราก็ไม่ได้เอามาไปเททิ้งอย่างเดียวนะเอามาเป็นผลไม้สดไปเลยครับนั่นก็คือมะเขือเทศเป็นหลักเป็นมีมะละกอด้วยครับ
มีครับผมขายสองอย่างครับ
มะเขือเทศกับมะละกอ
ครับ
ทำมานานนะครับเนี่ย
ผมทำมาตั้งแต่ผมอยู่ดั้งเดิมผมเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ
ย้ายมาอยู่ขอนแก่น22 ปี
โอ้เรื่อยมาจนปัจจุบันเลย ตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วสบายละ
ไม่ยังไม่สบายครับ <laughs> ยังต้องดิ้นรนอีกเยอะครับอาจารย์
เห็นบอกว่าจะทำสวนก็ตรงนี้จะเป็นที่หลบภัยของเวลาจะมาผูกเปนอนตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ทำเลตรงนี้เลยนะเอาละวันนี้พวกเราคนรักป่าจริงๆแล้วคนรักป่าเรามาทำระบบน้ำมะพร้าวให้นะครับทำประมาณ
ครับ
3-4 วันก็เสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ระบบน้ำของเราเนี่ยโซลาร์เซลล์ที่เราแบ่งเป็นโซนเนี่ยกับต้นมะพร้าวเกือบพันต้นเนี่ยเรามันเพียงพอไหมนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปเนี่ยครับผมเอาต้นไม้ที่สวนมาปลูกให้ด้วยให้ยาเฮียไว้ก่อนเผื่อเฮียอยากแปลงถัดๆไปหรือมีที่ที่อยากว่างๆอยากจะปลูกไม้ป่าไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานให้เป็นมรดกให้กับแผ่นดินนี้นะครับผมเชื่อว่าศักยภาพเฮียทำได้แล้วผมก็เชื่อว่าเฮียชอบแบบนี้ด้วยนะครับก็เลยวันนี้เอายามาป้ายหน่อยนะก็จะมีต้นไม้อะไรบ้างที่จะเตรียมมาให้นะครับต้นแรกเลยนะครับเป็นต้นมั่งมีสีสุขครับต้นนี้ปลูกแล้วจะมั่งมีทุกท่านนะครับถ้าปลูกติดสวนไว้นะครับทุกแปลงที่ไปก็จะมักที่จะเอาต้นไม้ที่มันมีมูลค่าแล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับต้นนี้ผมให้เฮียปลูกแล้วกัน
ผมก็ติดตามอาจารย์ณรงค์มานานเหมือนกันครับ
ครับ
ติดตามมานานผมถึงกับตีรถไปหาอาจารย์ที่สระแก้วเลยครับ วันที่จะให้คนมาทำระบบน้ำให้ คือผมเห็นผมติดตามมา
ไม่มั่นใจใช่ไหมเฮียว่าเทงานใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ผมไปทีแรก ผมไม่รู้จักอาจารย์ ผมไม่เคยพูดคุยกับอาจารย์ ผมเห็นผ่านทางช่อง YouTube ผ่านทางอาจารย์ลง TikTok ด้วยไหมครับ ผมไม่มั่นใจครับ
ลงครับ
ผมเห็นผ่านทางโซเชียลครับ ผมก็เลยต้องไปดูตัวจริงว่า
AI หรือเปล่า ก็เลยไปดู
ครับ
ตีรถไปเลยนะ โดยที่ตัวเองไม่ค่อยสบายด้วยนะตีรถไปเลย แล้วก็เพราะว่าถ้าไม่รีบไปเพราะว่ากลัวต้นไม้จะตายก่อน เพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำแบบนี้ก็เราก็มาปลูกให้ พอเรามาทำระบบน้ำเสร็จฝนตกเลย
ครับ คืออาจารย์มาทำระบบน้ำให้ผมก็ประทับใจมากเลยครับ คือ
ครับ
ไม่นึกว่าจะทำได้ดีขนาดเนี้ย คือผมทำเองผมไม่เป็นหรอก
ครับ
ต้องอาศัยอาจารย์อีกต่อไปข้างหน้านะครับ
เดี๋ยวหลังไมค์
ต้องอาศัยมาก
มีพิเศษให้นะครับ พูดขนาดนี้ <laughs> อ้าวมีต้นอะไรบ้างที่เรา มาปลูกให้ครับ มีประดู่ป่าเลยนะครับ ประดู่ป่า แล้วก็ ต้นนี้ครับเนี่ยครับต้นนี้จะเป็นต้นที่ต้นไม้แถวภาคอีสานเรามีเยอะเหมือนกันนะครับ ต้นพยอม ดอกสวย ฟอร์มสวย ต้นสวยนะครับ ต้นพยอม แล้วก็ ต้นนี้ผมเพาะเองกับมือเลยนะครับ เป็นต้นไม้ต่างประเทศครับชื่อต้นซิลิโคเต้นะครับจะเห็นว่าใบมันอาจจะไม่ไหม้หน่อย ใช้เวลาเดินทางมาแวะมา ลายทางนะครับ ก็เลยเจอแดดเจอฝนบ้างก็จะประมาณนี้แต่รับรองไม่มีตายครับ ต้นต่อมาจะเป็นต้นหนามเลียบครับ ต้นหนามเลียบเนี่ยก็คือเมล็ดเขาเนี่ยเราสามารถที่จะไปดองแล้วก็ไปผัดใส่หมูได้ครับนะฮะหมู
ทำเป็นอาหารได้นะ
ใช่ครับ ต้นนี้จะเป็นต้นไม้ต่างประเทศครับ เป็นพยุงของอเมริกากลาง ชื่อโคโคโบโลครับ ก็ประมาณนี้ก็ซิลิโคเต้มาถึงต้นนี้เป็นไม้1ใน9ไม้มงคลของไทย นั่นคือกันเกลาครับต้นกันเกลาจะมีดอกสวย แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เป็นมรดกได้เลยนะครับ ต้น ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมราคาแพงมากครับกันเกลาแล้วก็มีชิงชันครับ ชิงชันนี่ก็เป็นไม้เบอร์ต้นๆของไทยนะครับไม่แพ้พยุงนะครับ แล้วก็โตเร็วดอกสวยนะครับมะม่วงติดมะม่วงให้ด้วยครับมะม่วงนี้จะเป็นมะม่วง ไต้หวันครับ เป็นไข่พระอาทิตย์นะมะม่วงไข่พระอาทิตย์
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลก รกร้างกว้างไกล ป่า
ตรงนี้จะเป็นถังระบบปุ๋ยที่ปล่อยไปครับถัง200 ลิตรใส่แค่ไหนใส่1 ลิตรครับใส่ปุ๋ยลิตรหนึ่งอย่างที่อันนี้มอบก่อนเลยครับค่อยใช้ครับเป็นผลิตภัณฑ์จากคนรักป่าอีกแล้วครับผม ก็เป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำก็ง่ายสบาย ทำงานง่ายครับแล้วก็เวลานั้นก็ใส่ น้ำส้มควันไม้ไปครับทีละลิตร
เราก็เปิดไปก็ พอเราใส่เสร็จเราก็เปิดวาล์วดูทีแรก เรื่องนึงมันก็จะไปกับน้ำเลย
ง่ายไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย
แล้วเปิดไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วก็
แล้วก็พัฒนามาโดยที่ไม่ต้องมาเปิดแล้วสมัยก่อนนี้ต้องเปิดบ้างปิดบ้างตอนนี้ง่ายมากครับก็คือมีระบบน้ำวนจะใส่ปุ๋ยก็ใส่ไปเรื่อยๆจริงๆอาทิตย์ละครั้งหรือ2
วนเลย
อาทิตย์ครั้งก็ใส่ได้ครับ มันจะไปทีละน้อยไม่เยอะไม่เกินมันกินปุ๋ยไม่เกินใส่ได้หมดเลยปุ๋ยตลาดก็ใส่ได้ครับแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำเองนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเรียพัทนะครับน้ำส้มควันไม้สำหรับ ไอตัว มะพร้าวเนี่ย น้ำส้มควันไม้ชอบมากครับแล้วก็ข้อดีของเขาคือเขาจะป้องกันพวกด้วงได้นะครับถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะครับพวกด้วงพวกแมลง มาเจาะต้นเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปนะครับก็ ตัวนึงที่ อันนี้เรา แถม เราแถมไปกับชุดปั๊มตัวนี้นะครับก็คือเห็นปั๊มเล็กๆแบบนี้นะครับประมาณ 1,500 วัตต์ใช่ไหม ใช้แผง
1,500 แผงโมโน585 วัตต์ครับ
585 วัตต์4แผง แล้วก็แยกโซนเป็น3โซนนะครับถ้าเราทำโซนเดียวเนี่ย อาจจะพอแต่มันอาจจะน้อยไปปลายอาจจะไม่ติดเราก็จะเลยต้องแยกเป็น3โซนให้ทั่วแปลงให้ได้ครับแล้วก็ ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ตู้ control เนี่ยเรารับประกัน2 ปีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับก็ ติดต่อมีปัญหาอะไรก็ติดต่อคนรักป่าได้นะ
ถามเฮียบ้างครับ ความรู้สึกที่ให้คนรักป่ามาทำระบบน้ำให้ครับ
เอาความรู้สึกตั้งแต่ตอนแรกที่คิดว่าจะเอาใครมาทำให้ใช่ไหมครับ
ครับได้เลย ครับ
ผมก็คิดอยู่หลายเจ้าผมก็หาตามทั่วไปครับ พอดีไปเจออาจารย์ณรงค์คนรักป่าผมก็ไม่รู้ยังไง แกไม่ถูกชะตากับผมหรอกแต่ผมถูกชะตากับแก คือแกยังไม่รู้จักผมแต่ผมรู้จักแกผ่านทางโซเชียลครับ แต่ไม่เคยได้พูดคุยกับอาจารย์เลย ไม่รู้ยังไงนึกชอบอาจารย์อยู่สระแก้ว ผมก็เลยวิ่งรถไปหาอาจารย์ ไปติดต่อให้อาจารย์มาทำระบบน้ำให้ ผมคิดว่าผมเชื่อในตัวอาจารย์ครับ เชื่อในทีมงานคนรักป่า
บอกอีสานเนี่ยคน เออในเราคนละป่าเนี่ยเราไม่ค่อยได้มาปลูกอีสานมากเท่าไหร่แต่มาปีเนี้ยเริ่มมาได้ปลูกแล้วนะอยากให้เฮียโรด แนะนำ ชาวอีสานเขาเนี่ยให้ปลูกต้นไม้หลาย
ผมก็เป็นพ่อค้าธรรมดาผมอยากจะปลูกป่าจ้าเกี่ยวผมเคยปลูกต้นไม้ก็ผมคิดว่าสิได้มาปลูกครับ แต่พอดีมีที่ผมสิปล่อยไว้ คน อีสานคนขอนแก่นเฮาหรือคนทั่วประเทศเฮามาซอยกันปลูกป่าซอยกันก็ ถ้าบ่เข้าใจอิหยังก็ปรึกษาอาจารย์ณรงค์นี่แหละครับ ผมก็ <laughs> ต้องอาศัยเพิ่นแหละครับ ต่อไปนี่
เฮียโร่เป็นคนเท่เนาะ ดูแล้วเท่ดีแล้วก็มีความคิดที่แปลก ออกไปนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็หวังว่าเราได้เจอกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาสวนภาคอีสานเนี่ย ถ้าอยู่ไม่ไกลมากเราจะเข้ามาเยี่ยมมากินต้มไก่บ้านเฮียโร่เนี่ย
<laughs> ยินดีครับอาจารย์ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณเฮียมากเลยครับผม
ครับขอบคุณครับ
พัน สงวนรักพื้นป่า วันข้างหน้าเพื่อคนรุ่นหลัง เศรษฐกิจพอเพียงพลัง ยั่งยืนคืนกำไรงาม คนรัก ป่า